สวัสดีแฟนๆที่นี่ลิเวอร์ตูนทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกันในคลิปประจำสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ 3 ทุ่มวันนี้นะครับลิเวอร์พูลก็จะเตะนะโอ้โหนี่ถือว่าเป็นเกมสำคัญนะเพราะว่า นอกเหนือจากต้องทำคะแนนในพรีเมียร์ลีกนะครับลุ้นอันดับ 4 แล้วด้วยเนี่ยเดี๋ยววันพุธนี้มีเกมกับเรอัลมาดริดรออยู่ด้วยในแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งก็ถือว่าเดิมพันสูงเลยนะครับ ตกรอบเข้ารอบก็อยู่ที่เกมนี้แหละนะซึ่งตอนนี้โอกาส เข้ารอบมันก็พูดได้ว่ามีไม่ถึงครึ่งนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงเกมนั้นเนี่ยแน่นอนมันต้องดูเกมนี้ด้วยนะครับโอกาสมันยังมีลุ้นอยู่ใน การทำอันดับให้ติด top 4 ซึ่ง มันมีหลายประเด็น ให้พูดถึงก่อนเกมนี้นะครับซึ่งถ้าจะมาค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นเนี่ยมันก็อาจจะได้ประมาณสัก 3-4 ประเด็นเรื่องแรกเลยก็คือผลนัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยลิเวอร์พูลแพ้มา 7-2 ถูกไหมฮะแต่ว่าเกมเนี้ยโอเคแหละแอสตันวิลล่าอาจจะมีโอลี่วัตกินส์นะครับซึ่งนัดที่ถล่มเรา 7-2 เนี่ยเขายิงแฮตทริกนะแต่ว่าวิลล่าเขาก็จะไม่มีแจ็คกรีลิชซึ่งในเกมนั้นยิง 2 ลูกนะครับการไม่มีแจ็คกรีลิชนี่ก็ ถ้ามองในมุมของฝั่งเรานะฝั่งลิเวอร์พูลนะ งานมันก็เบาลงไปนะครับเพราะว่าการมีอยู่ของกรีลิชเนี่ยเกมของวิลล่ามันน่ากลัวจังหวะทะลุขึ้นมาหรือว่าจังหวะให้บอลของเขาเนี่ยมันอันตรายนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาไม่มีกรีลิชแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิลล่าจะเล่นแค่10คนเพราะเขาก็ต้องมีหา คนอื่นที่จะต้องเล่นแทนกรีลิชหรือว่าจะเล่นในระบบต่างๆที่เขาอาจจะต้องมีปรับยังไงเขาก็ต้องเล่น11คนเท่ากับเราเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันขนาดนั้นนะครับ นั่นคือจุดแรกซึ่ง ยังไงก็ตามการที่วิลล่ายังมีโอลี่วัตกินส์อยู่เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปนี่เขา ยังพูดถึงนักเตะคนนี้เลยนะครับว่าวัตกินส์เนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้เป็น high profile แต่ว่า มีความสามารถ มีวิญญาณเพชฌฆาตในตัว เรียกว่ามีคุณสมบัติของการเป็นกองหน้าที่ดีนะครับกล้าหาญ ยิงประตูได้ดีลูกกลางอากาศก็ถือว่ากระโดดได้สูงอะไรประมาณนี้นะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่วิลล่าคงจะ เรียกว่าไม่มีกรีลิชเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ การรับมือมันก็น่าจะ ไม่มีปัญหาเท่ากับมีกรีลิชถูกไหมฮะอีกจุดหนึ่งมองที่ฝั่งเราบ้าง ฝั่งเราเนี่ย เขาเล็งไปที่ ตัวรุก3คนนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลก็คงจะไม่เล่นแบบส่งตัวรุกทั้ง4คนลงมาเป็น 4-2-3-1 หรืออะไรแบบนั้นคงจะเป็น 4-3-3 เหมือนเดิมนี่แหละกลางเนี่ยจะอาจจะปรับยังไงอันนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะครับว่าเกต้า จะหลุดไหมนะครับหรือว่าจะใช้ใครไหมแต่ที่แน่ๆคือเขามองไปที่ตำแหน่งของ3ตัวบนเนี่ยจะเป็นใครโชต้า คงจะไม่ drop ถูกไหมฮะด้วยความอันตรายของเขาเนี่ยคงจะไม่ drop ซาร่าเนี่ย ก็อยู่ในสนามยังมีผลงานยังมีความหวังในการทำประตูได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น2คนนี้น่าจะลงเป็นตัวจริงค่อนข้างแน่ ที่เหลืออีก2คนต้องลุ้นกันพื้นที่เดียวก็คือ ฟีร์มิโน่กับมาเน่มาเน่เนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหมาเน่นี่ไปไปมาเหมือนเป็นลูกรักของ JK นะเพราะว่าฟอร์มดีไม่ดียังไงก็ได้เล่นตลอด แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มที่จะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะละนะครับโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่แพ้เรอัลมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าสนใจเพราะว่า ฟีร์มิโน่เนี่ย คือถ้า3คนนี้จะมีใครที่โดน drop นะครับ ที่ผ่านมามันจะเป็นฟีร์มิโน่เพื่อให้เป็นโชต้าซาร่ามาเน่ที่ผ่านมามักจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เกมนี้ถ้าเป็นฟีร์มิโน่อีกเนี่ยเท่ากับว่าในช่วง 2-3 เกมหลังเขาจะโดน drop เรียกว่าจะจี้ที่ตัวเขาอะ คนที่ต้องถอยต้องเป็นฟีร์มิโน่ตลอดเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกมนี้เป็นฟีร์มิโน่อีกเนี่ย แหมผมว่า ตัวฟีร์มิโน่เองก็ต้องคิดเหมือนกันนะโอ้โหฟอร์ม ของเรานี่ยังไม่ดีพอที่จะลงสนามจริงๆเหรออะไรแบบนี้นะครับทีนี้ เขาให้จับตามองว่าถ้าให้เดาใจของเจนคล็อปเนี่ย คนที่หลุดไปจะเป็นฟีร์มิโน่หรือมาเน่หรือจะเป็น โชต้ากับซาร่าซึ่งอย่าลืมว่ามันก็มีความเป็นไปได้ถ้ามองไปถึงเกมกับเรอัลมาดริดนะครับแต่ ถ้า พิจารณาถึงเงื่อนไขที่เต็มเกมนี้มันควรจะต้องได้3แต้ม แล้วเกมกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันจะเตะกับวันพุธนู่นนะครับเตะเกมนี้มันยังมีเวลาพักอีกตั้ง3วันน่ะอาทิตย์จันทร์อังคารกว่าที่จะเตะกับมาดริดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ rotation ผู้เล่นเนี่ยผมยังมองว่ามันคงไม่ขนาดนั้นเชื่อว่าคล็อปจัดทีมชุดที่ดีที่สุดนี่แหละที่จะเล่นเจอกับแอสตันวิลล่าหรือจะมีความเป็นไปได้ว่าจะใช้ 4-2-3-1 เลยใช้หน้า4คนไปเลยเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมสำหรับเกมเจอมาดริดเลยก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าวิลล่าเขาไม่มีแจ็คกรีลิช มันก็อาจจะกลางก็อาจจะพอวัดได้นะครับไม่อันเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าคล็อปเขาวางแผนการเล่นแบบไหนนะครับถ้าตามกระแสเนี่ยมันน่าจะเป็น 4-3-3 นี่แหละเพราะจะไปเล่น 4-2-3-1 กับมาดริดเนี่ย ก็น่าจะลำบากนะครับกลางอาจจะยิ่งสู้ไม่ได้เข้าไปใหญ่เพราะนั้นเนี่ยมองตัวนี้นี่คือจุดที่2นะครับจะเป็น3ตัวหน้าจะเป็นใครถ้าให้ผมคาดเดานะผมว่ามาเน่อาจจะได้พักจริงๆนะครับพักเพื่อ เรียก ว่าเรียกแรงกระตุ้นของตัวเองเนี่ยเพื่อให้กลับมาในเกมกับเรอัลมาดริดผมมองแบบนี้นะครับนี่คือจุดที่2แล้วก็จุดที่3คือการเล่นในบ้านสถิติของลิเวอร์พูลยังเดินอยู่นะครับสถิติอันย่ำแย่เนี่ยอย่าลืมว่าช่วงหลังๆนี้แม้ว่าจะมีชนะไลป์ซิก2นัดติดเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกจะมีชนะอาร์เซนอลสวยๆ 3-0 อะไรเงี้ยแต่สถิติอันย่ำแย่ในเกมเหย้าในเกมลีก ยังเดินอยู่นะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังแพ้มา 6 เกมติดต่อกัน ครั้งล่าสุดที่แพ้คือแพ้ฟูแล่มซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาเดือนหนึ่งเต็มๆเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นในเกมลีกที่แอนฟิลด์อีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี้ย จะกลับมาเล่น ถ้าแพ้สถิติมันยังเดินต่อนะครับเป็น 7 นัดติด ซึ่งตอนนี้สถิติก่อนหน้านี้นะครับมันคือ 4 นัดเท่านั้นเองลิเวอร์พูลตอนนี้ทำลายสถิติไปแล้ว ย่อยยับไปแล้วนะฮะ6นัดติดแล้ว เราก็หวังว่ามันจะหยุดอยู่ที่นี่หยุดอยู่ที่แค่ 6 นัดนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ชนะให้ได้นะเพราะนั้นเป็นกำลังใจให้ทีมของเรานะ เกมเหย้าในพรีเมียร์ลีก 6 นัดหลังยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับ ก็คือเกมที่เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เกมเดียวที่ยิงได้นั่นนะเป็นเกมที่แพ้ยับเยินที่สุดแพ้ 4-1 ที่เหลือก็ 6 เกมแล้วใช่ไหมแพ้ 4-1 ไปเกมหนึ่งแพ้ 1-0 ไป 4 เกมนะครับฟูแล่มไบรตันเบอร์ลี่ เชลซีแล้วก็แพ้ 2-0 ในเกมหนึ่งก็คือแพ้เอเวอร์ตันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รวมพลังกันนะครับ 3 ทุ่มนะเจอกันนะครับลิเวอร์พูลเจอ แอสตันวิลล่าหวังว่าจะล้างตาได้สำเร็จนะโอเค แล้ว กลับมาลุ้นกันต่อกลับมาเจอกันต่อนะครับกับคลิปของทางที่นี่ลิเวอร์ตูนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับทาง Facebook ทางส่วนทาง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ใส่กระดิ่งกันนะครับก็เจอกันนี่แหละการ์ตูนสวยๆนะครับของคุณเบลแล้วก็คุณเต็กผมคุณยักษ์เนี่ยก็จะมาไลฟ์มา อัดคลิปอัดอะไรมาเจอกันตลอดนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ